สวัสดีค่ะ ฝนจะพาทุกคนมาชมรถในร้านมหาชนยนตรกิจ ตามมาตามมา อีตัวแรกก็จะแนะนำเป็นตัวไหนดีเนาะ อ่ะ ตัวนี้ละกัน เจ้า X-Max ค่ะทุกคน รุ่นพี่ใหญ่ของเราสวยใช่ไหมล่ะ อี ต่อไปดีกว่า ต่อไปจะเป็น Grand Filano อย่างสวยอ่ะ ทุกคนมีครบทุกสีแล้วนะ มีตั้งแต่รุ่น Standard และ เอ บี เอส ค่ะ อ่ะ ต่อมาจะเป็นเจ้า Aerox Aerox สวยมาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซีนะทุกคน เป็นไงล่ะ สวยใช่ไหมล่ะ ไป ต่อไปดีกว่า ต่อไปจะเป็น N-Max N-Max สวย แล้วก็เรียงตามเลยนะทุกคนจะเป็น Grand Filano เหมือนเดิม Tuscany Tuscany ทุกคนเรามีครบทุกสีเลยนะ สีขาว สีเขียว สีแดง สีเทา แล้วก็มีฟิน แล้วก็เวฟร้อยสิบด้วยนะ ต่อไปดีกว่า นี่ต่อไปจะเป็น Fazzio ค่ะทุกคน ฟิน แล้วก็เวฟร้อยสิบ สวย อ่ะ สุดท้าย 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 จะเวฟร้อยสิบ เวฟร้อยยี่สิบห้า นี่นี่แนะนำ จี พี เอ็กซ์ Drone ทุกคนสวย เป็นไงล่ะ ชอบกันไหมเอ่ย